ทำผิดนะ
แล้วคุณจะไม่กดยังไงหรอ
ลองเลยลองก็เล่นได้หมดนั่นแหละ
ไม่ขอหน่อย
โอ้มันจะชนไม่อ้อเลยนั่น
ปอนจะปอนจะขอเล่นก่อน แล้วกูจะปอนมันกดยังไงอ๋อ
ปาติโตหมุนได้ด้วย
กดซูหมองแล้วเราเป็นอยู่ซุอย่าง
ก่อนขับรถ
หางนี้หางนั้นเป็นคนแบบเยอะมากเลย
พ่อก็ทำไม่เป็น
แม่โคก็สิไปนอนในห้องอีกแล้วมื้อนี้ ห้อง
บ้ายกมือขึ้นต้องสูงสิยกมือขึ้นต้องสูงสิ
เรียน
ยกมือแม่โคขึ้นสิ ยกเลยยกเลย
ต้องทำยังไง ที่สองอัน
ชอบไหมลูกชอบไหมว้า
กินแล้ว
ว
ต้องคุยมันคนยังไงทำเนี้ยทำ
โอ้ยใช้
ใช้รีโมททำ
รีโมทลูกใช้รีโมทครับใช้รีโมทอย่างเดียวเลย ลองหาดู แล้วก็จำเอา
อันนี้แหละ โอ้
ลองไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดูเขากลัวอะไรเขา <laughs> โดดยงยงไม่โดน
อันใหม่
ลองปุ่มไปลองปุ่มไหมดู
ตรงนี้เหรอ
ลองเลยลองเลย ดูรูปมันก็ได้
โอ้อันนี้คือแบบ
อันถ้าอย่างนี้มันเหมือนมันจะขึ้นรถเทรลเลอร์ใช่ไหม
รถเทรลเลอร์มัน
ตั้งมาเป็น
อ๋อละ
จะไปไหน
ไม่ไหวเดินทางต่อห้ามให้มันมาหาพี่นะ
เทรลเลอร์คันเก่ามีขึ้นไม่ได้มันคันเล็ก
ห้ามให้มันมาหาพี่เด็ดขาด ใช่
ลูกลองนั่งลงดูสิ
ระวังชน
ให้มันถอยกลับมาหาเจ้าของดูสิ ให้มันถอยมาหาเจ้าของดูสิ
ไม่ได้เลย
ถอยทางไหนนะ
ถอยหลังถอยหลัง
ตัวผิดก่อนนะ มันเริ่มเผ็ดแล้วขึ้นแล้ว
วัติโต วัติโตโอ้โหโอ้โห <laughs>
สนุก
เอาไปหาพี่ตังดูสิ เดินไปทางซ้ายสิ
ไม่เอา
<laughs>
ถอยหลังมา
ไปกินข้าวกันปะ